อันนี้คือทองแดง เส้นเล็กนะคะ เส้นเล็กนะ ต่อให้เป็นทองแดงสวยหรือว่าช็อตก็ตามนะคะ ก็ได้เส้นเล็ก เส้นเล็กคือจะราคาถูกนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะบอกนะคะ ว่าทองแดงที่เราไปขายมี4ประเภทนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกท่านมาแกะสายไฟค่ะ สายไฟก็จะมีหลายแบบ หลายขนาดนะคะ แต่วันนี้เราจะแกะสายใหญ่นะคะ โดยปกติแล้วสายเล็กๆ เราก็ไม่แกะอยู่แล้วนะคะ เราก็จะใช้วิธีการเผา แต่เนื่องจากตอนนี้นะคะ กฎหมายการเผาสายไฟเผาขยะ เนี่ยก็ ออกมาแล้วนะคะ ว่าไม่ให้เผานะคะ ใครเผานะคะ มีโทษ ปรับ 20,000 ถึง 50,000 บาทเลยนะคะ ที่ร้านที่เราไปส่งนี่เขาติดประกาศไว้เลยนะคะ ใครกฎหมายใหม่ออกมาแล้วนะคะ 20,000 ถึง 50,000 บาท เราก็จะไม่ใช้วิธีการเผานะคะ เส้นเล็กๆ เราจะรอนะคะ รอเก็บไว้ขายเนี่ยค่ะ เส้นเล็ก ๆ แบบนี้ค่ะ รอเก็บไว้ขายให้สำหรับ ร้านที่เขามีเครื่องรีดเครื่อง ปอกสายไฟเนาะเพราะมันเล็กเกินเราก็จะปอกลำบาก โดยปกติแล้วเราก็ไม่ปอกเราก็เคยเผานะคะ แต่ว่าไม่เผาก็ดีค่ะ มันก็ไม่เป็นมลพิษนะคะ มันก็ไม่เป็นมลพิษ มันก็ดีต่อสิ่งแวดล้อม เราก็เห็นด้วยนะคะ เห็นด้วยในการที่จะไม่เผาค่ะ ควันมากค่ะ เวลาเผา ตอนนี้เราก็ไม่เผาแล้วนะคะ เราก็จะมาปอกกันค่ะ เราจะเลือกปอกเฉพาะเส้นใหญ่นะคะ เป็นทองแดงปอกสวย ทองแดงปอกช็อต มีสองแบบเนาะ ทองแดงปอกสวย ทองแดงปอกช็อต แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งก็คือ ทองแดงเส้นเล็กที่แกะออกจากเครื่อง ก็จะมี3ประเภทที่เราขายอยู่นะคะ ส่วนทองแดงเผาไม่มีแล้วนะคะ แล้วก็ เส้นเล็กๆ เราจะไม่แกะนะคะ เส้นเล็กๆ ไม่แกะไม่ปอก เราจะขายให้กับร้านที่เขา มีเครื่องมือในการปอก เพราะว่าเราปอกไม่ไหวนะคะ เราจะมาปอกกันเส้นใหญ่ๆค่ะ วิธีการปอกของพี่หลีนะคะ เราก็ไม่ได้ปอกมานานแล้วนะคะ ไม่ได้ปอกมานานแล้ววันนี้ก็จะมาปอกกันค่ะ เราจะเลือกเฉพาะเส้นใหญ่ๆนะคะวิธีการปอกก็จะ
พี่ลีก็จะผูกกับเสาแบบนี้นะคะ ใครมีวิธีที่ดีนะคะ แล้วก็ดูในคลิปนะเขาก็มีหลายวิธีนะ ที่ ใช้เครื่องปอกแบบใช้เป็นใบมีดแล้วก็สอดเข้าไปในไม้นะ เราไปดูคลิปเขานะ สอดเข้าไปในไม้แล้วก็ดึงนะ เราก็ไม่ถนัดแบบนั้นนะคะ เราถนัดแบบนี้นะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ อันนี้คือดึงให้ตึงนะคะ ดึงให้ตรงนะคะ ตอนนี้คือขั้นตอนการดึงให้ตรงก่อนนะคะ อาจจะยุ่งยากสักนิดนะคะ ใครมีวิธีที่ดีก็แนะนำเราได้ค่ะ ดึงให้ตรงเสร็จแล้วก็ผูกนะคะ ฉีกออกมาแบบนี้เส้นหนึ่งนะคะ แล้วก็ผูก แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ฉีกออกมานิดนึงแล้วก็เนี่ยค่ะ ปกติสายไฟเขาจะมี2เส้นใช่ไหมคะ แล้วก็ผูกทีละเส้นแล้วก็ดึงแบบนี้ค่ะ ดึงแบบนี้ค่ะ หลุดแล้วค่ะ เส้นหนึ่ง สายไฟเขาจะมี2เส้นคู่กันอยู่แล้วนะคะ แบบนี้เนาะ มีสาย แบบนี้อยู่แล้วนะ เราก็ดึงทีละเส้นค่ะ ตัดออกแล้วก็ดึงทีละเส้นนะคะ ต่อไปเป็นเส้นที่2ค่ะ
มันรุนแรง
ก็ผูกแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงเหมือนเดิมค่ะ
ออกมาให้ครับ
เส้นที่2ก็จะดึงง่ายนะคะ หลุดแล้วค่ะ ใครมีวิธีที่ดีก็แนะนำได้ค่ะ อันนี้เป็นวิธีของเรานะคะ อาจจะไม่ดีเท่าไหร่ค่ะ หลังจาก ปอกเสร็จนะคะ เราก็ใช้มีดเนี่ยค่ะ คมๆนะคะ ปอกออกแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ใช้มีดคมๆกรีดนะคะ วิธีของเราค่ะ ใช้มีดคมๆกรีดแบบนี้นะคะ ใคร ไม่ชอบให้ยาวเกินก็ตัดให้สั้นก็ได้นะคะ แต่พี่หลีทำทีเดียวให้ยาวแบบนี้ไปเลยนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ได้ออกมาแบบนี้เสร็จแล้วเราก็มา ปอกตรงนี้ค่ะ ดึงออกแบบนี้นะคะ ดึงออกแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่เสร็จเรียบร้อยค่ะ ทองแดงปอกของเรา ก็ได้ออกมาแบบนี้นะคะ อันนี้คือทองแดงปอกสวยนะคะ นี่คือทองแดงปอกสวย ทองแดงปอกช็อตก็จะเป็นแบบมีสีคล้ำๆนะคะ ถ้าเป็นทองแดงปอกสวยคือแบบนี้คือเห็นไหมคะเขาทองสวยไม่มีรอยคล้ำ มีรอยคล้ำตรงปลายนิดนึงเขาก็ไม่ว่านะคะ แต่ถ้ามากๆเนี่ยค่ะ ถ้าเป็นทองแดงปอกช็อตก็คือตรงนี้จะช็อตๆดำๆเห็นไหมคะมันจะมีรอยช็อตๆดำๆแบบนี้คือทองแดงปอกช็อตก็จะถูกลงมาห่างกัน 10-20 บาทเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นทองแดงปอกสวยก็จะสุกราคาแพงนะคะ ก็อันนี้คือปอกสวยค่ะ แต่ถ้าติดดำนิดนึงก็ไม่เป็นไร แต่ว่าตัดออกได้ก็ดีค่ะ เขาจะให้เป็นสวย แต่ถ้าช็อตมากๆนะคะ เขาให้เป็นช็อตนะคะ ทองแดงปอกช็อต แยกไปก็จะดีค่ะ นี่ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ สำหรับเส้นนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองอีกสักเส้นหนึ่งให้ดูนะคะ อันนี้เป็นเส้น แบบนี้นะคะ อันนี้คือเขาเห็นไหมคะ สายไฟค่อนข้างใหญ่นะคะ ข้างนอกเหมือนกันแต่ข้างในเขาจะเป็นเส้นเล็กๆแบบนี้
สายไฟแบบนี้นะคะ ที่หลังจากเราปอกเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็สามารถขายได้นะคะ ขายได้ร้านใหญ่รับซื้อที่โล2 บาทนะคะ เรารับซื้อที่โล1 บาทนะคะ สามารถเก็บไว้ขายได้ค่ะ เนี่ยค่ะ ที่ปอกออกมาแล้วนะคะ จะเป็นเส้นแบบนี้นะคะ จะเป็นสีอะไรก็แล้วแต่นะคะ เรารับซื้อนะคะ รับซื้อที่ โลละ1 บาทนะคะ
อันนี้นะคะพี่หลีก็ปอกเสร็จเรียบร้อยนะคะ วิธีการปอกก็เหมือนกันกับเมื่อกี้นะคะดิฉันก็เลยไม่ถ่ายนะคะ คลิปจะยาวเกินไปนะคะ แค่จะเอามาให้ดูตัวอย่างนะคะว่า อันนี้คือทองแดง เส้นเล็กนะคะ เส้นเล็กนะ ต่อให้เป็นทองแดงสวยหรือว่าช็อตก็ตามนะคะ ก็ได้เส้นเล็ก เส้นเล็กคือจะราคาถูกนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะบอกนะคะว่าทองแดงที่เราไปขายมี4ประเภทนะคะ ไม่ใช่3ประเภท ประเภทที่1ที่แพงที่สุดก็คือทองแดงปอกสวย ทองแดงปอกสวยก็คือเมื่อกี้นะคะ นี่คือทองแดงปอกสวยเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อันนี้คือทองแดงปอกสวยนะคะ ปอกสวย จะเส้นใหญ่ขนาดไหนก็คือถ้าสีสวยไม่มีรอยช็อตคือทองแดงปอกสวยนะคะ อันดับที่2ที่ราคาแพงลงมาจากสวยก็คือปอกช็อต ปอกช็อตก็คือแบบนี้นะคะ ที่บอกไปก็คือมันจะมีรอยช็อตตรงนี้นะคะ เป็นเส้นแบบนี้แต่มีรอยช็อตดำๆเขาเรียก
ช็อตทำเนี่ย
ปอกช็อตนะคะ มันจะดำแบบนี้นะคะ แต่ไม่ใช่เส้นเล็กแบบนี้นะ เป็นเส้นขนาดนี้ เป็นเส้นขนาดนี้นะคะ แต่ว่ามันช็อตนะคะ มันจะช็อตแบบดำๆเห็นไหมคะ เป็นเส้นขนาดนี้แต่มันช็อตดำๆอันนั้นคือที่2อันนี้คือปอกสวยนะคะ ปอกสวย อันนี้คือปอกสวย แต่ว่าปอกช็อตก็คือคล้ายๆแบบนี้ แต่ว่า เขาเป็นรอยดำก็คือปอกช็อต อันดับที่2นะคะ ที่แพงลงมา อันดับที่3ที่ถูกลงมาอีกก็คือทองแดง ทองแดงใหญ่นะคะ ทองแดงใหญ่ก็คือทองแดงที่เป็นแผ่นๆนะคะ ถ้าใครเคยซื้อเนาะก็จะนึกออกนะคะ ทองแดงที่เป็นแผ่นแบบ จะได้ในจากเครื่องมือช่างนะพี่นะ จะได้มาจากอะไรแล้วพี่
พวกตู้ก็อยู่ตู้
พวกตู้ไฟใหญ่ๆอะค่ะ เป็นแผ่นๆอ่ะเขาเรียกว่าทองแดงใหญ่นะคะ ทองแดงใหญ่ก็จะอยู่ที่ จะถูกลงมาเป็นอันดับที่3นะคะ อันดับที่4ก็คือตัวนี้ค่ะ เราไม่มีตัวอย่างให้ดูอันดับที่3นะคะ คือทองแดงเป็นแผ่นๆนะคะ ทองแดงใหญ่
อืม
ก็จะถูก เนี่ยค่ะ อันนี้คืออันดับที่4นะคะ อันนี้คือทองแดงเส้นเล็กค่ะ ทองแดงเส้นเล็ก ต่อให้ช็อตหรือไม่ช็อตก็คือ ถ้าเขาเป็นเส้นเล็กผงๆแบบนี้ ก็คือทองแดงเล็กนะคะ เห็นไหมคะเขาจะเป็นผงๆเห็นไหมคะเขาจะเป็นเส้น เยอะๆแบบนี้ค่ะ แบบนี้เห็นไหมคะเขาจะเป็นเส้นเล็ก ๆ แบบนี้ อันนี้คือทองแดงเส้นเล็กนะคะ เส้นเล็กก็จะถูกที่สุดนะคะ เมื่อก่อนสมัยก่อนเขาเรียกว่าทองแดงเผานะคะ สมัยนี้เขาเรียกว่าทองแดง เส้นเล็กนะคะ เส้นเล็กเนี่ยค่ะ ทองแดงเส้นเล็ก ที่เรามีตัวอย่างให้ดูก็แค่นี้นะคะ อันนี้คือทองแดงปอกสวย แพงที่1ถ้าเป็นทองแดงปอกช็อตก็จะมีรอยช็อตตรงนี้ แต่อันนี้มันติดนิดเดียวไม่เป็นไรค่ะ เขาให้เป็นทองแดงปอกช็อตปอกสวยได้ แต่เราจะต้องไปตัดออกนะคะ จะได้เป็นทองแดงปอกสวย แล้วก็อันดับที่2ก็คือทองแดงปอกช็อต อันดับที่3ก็คือทองแดงเส้นใหญ่เราไม่มีให้ดูนะคะ ส่วนมากทองแดงเส้นใหญ่ จะได้มาจาก ตู้ไฟตู้อะไรที่ใหญ่ ๆ นะคะ เป็นแผ่นๆเขาจะเป็นแผ่นๆเลยแล้วไม่มีตัวอย่างให้ดูเราเคยได้มาอยู่ จะเป็นแผ่นยาวๆเลยค่ะ ก็จะเป็นทองแดง ใหญ่นะคะ อันนี้คืออันดับที่3 ทองแดงใหญ่อันดับที่3ทองแดงอันดับที่4ก็คือทองแดงเส้นเล็กแบบนี้ค่ะ ต่อให้คุณปอกก็คือทองแดงเส้นเล็กแกะออกจากเครื่อง แกะออกจากมอเตอร์แกะออกจาก คอมตู้อะไรก็แล้วแต่นะคะแกะออกจากเครื่องใช้ไฟฟ้าก็คือทองแดง เส้นเล็กนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ค่ะวิธีการทำ แล้วก็ประเภทของสายไฟก็ประมาณนี้ค่ะ ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะฝากคลิปหน้าด้วยจะมาทำอะไรหลายๆอย่างเลยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ พี่หลีบอกอากาศร้อนมากดิฉันก็รีบพูดนะคะ <laughs> ฝนจะตกแล้ว